ลูกนี้รุ่นรุ่นเล็ก แยกเลยลายเสือกับเสือ เอาเสือนั่นน่ะ ใต้ทีวีอ่ะพี่เอ กิฟเหล็กเหรอเลย คนถามหากันเยอะนะคะ รุ่นนี้ อารมณ์เหมือนแบ่งครึ่งกระสอบอ่ะพี่ บริษัทนี้เขาทำมาแบบลูกเล็กเนาะ ไซส์เล็กนะคะ สี่พันห้าร้อยบาทจ้า แยกลาย แยกเป็นชุดเป็นเดรสกับเป็นคลุมอ่ะ เออ นั่นน่ะเสื้อคลุม ว้าว ดูสีใหม่อยู่เนาะ โอ้ ใหม่อยู่เด้อ รีวิวส่งฟรีนะคะ ทำไมกระตุก
โอ้
โอ้โห อันเดอร์ป้ายห้อย คือยังไม่ได้ใส่หุยใครก็ว่าแบบทำไมคนตามหากันเยอะมากนะคะ รู้แล้วว่ามันใหม่
โอ้ ใหม่จริง
งานค่อนข้างใหม่เลยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลย ก็จะมีเปอร์เซ็นต์เสียทุกเกรดนะคะ อย่างที่แคร์บอก
นี่มึงขอดูตัวนี้นะ น่ารักดูดิ
อ้าว มีกางเกงในด้วยเหรออ้วน
ฮะ เหมือนวิกเลย ตัวนี้น่ารักมากเลย
พี่มีติดกางเกงในมาแต่ดูค่ะ Victoria's Secret แผ่นป้ายสีทอง
โอ้ใหม่
โคตรเซ็กซี่เลยอะ
ใหม่กริบ อุ้ยขอขอไปใส่ได้ปะนี่
มูขามึงจะเข้าได้เหรอ
ได้ โหใหม่จริง
ไปคัดแยกทำราคาได้เลยนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สปอร์ตบาร์ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคติให้ สิบเปอร์เซ็นต์
กี่กิโลนะ
ครึ่งลูกอ่ะมันยี่สิบโลป่ะวะหรือยี่สิบห้าโลเนี่ย
โอ้ยมันมีปาบาร์แบบนี้ด้วยนะ
โอ้ น่ารักมากเลยเนาะ บาร์แบบเซ็กซี่อ่ะยังไม่เพิ่งมาจ้ะ
เออ
เดี๋ยวใครนับจำนวนตัวให้
ฮัลโหลค่ะ จ้า
ซี เค
ของส่งครบหมดเลยพี่เปรี้ยววันเนี้ย ของไม่เหลือเลยที่ที่โกดังไม่เหลือเลยวันนี้ไม่มีค้างก็คือ มีของพร้อมส่งหมดทุกอย่าง จ่าคุณพี่
New Balance ซื้อเยอะลดเยอะนะคะ
เอกบุญ ค่ะค่ะ
น่ารักมากเลยตัวเนี้ย
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยหน้าร้านหนูอะ ขึ้นไปหมดเลย มากเลยคุณ ตัวนี้น่ารักมาก ใหม่อ่ะ ดูดิ
ไปแยกทำราคาได้ดีเลยเนาะ
ดูด้านหลังนะ
โอ้ดูดิ ไม่ใหม่ได้ไง ป้ายห้อยอยู่เลย
เนี่ยเว้าตรงเนี้ย เซ็กซี่มาก
ถ้าหุ่นดีนี่ใส่รีวิวเองแล้วนะ บอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปหันหลังทำไม เดี๋ยวลูกค้าบอกแคร์จะหันหลังคุยกับพี่ทำไม ไม่ใช่นะคะ
ยังไงก็คุ้มอ่ะพี่ๆ สี่พันห้าเอง
สี่พันห้ารีวิวส่งฟรีด้วย เป็นบราแบบลูกไม้น่ารักมากอะ
แชมเปี้ยนตัวนี้ สีขาวแชมเปี้ยน ใหม่จริง
เนี่ยมันติดแบบนี้อะน่ารักมากเลยเนาะ อารมณ์แบบสีนูดอะพี่ บาร์สีนูดอะใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ
เซ็กซี่อ่ะ ดูดิ ชอบอ่ะ
เออ น่ารักน้อยติดลูกไม้อะปกติไม่เคยเจอเลยนะ
เนี่ย ซี เค
เออ แต่ว่ายางมันไอ้นี่ไม่ค่อยดีแล้วนี่
ซีเค สวย อืมอยากได้ตัวนี้ขอซื้อด้วย
ยังใส่ไม่ได้ แชมเปี้ยน
ผอมลงวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
วันเดียวจะผอมเหรอ
ไนกี้ใหม่มาก
ถ้าเอาจะมีคนนินทาไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดังนะพี่ทัศน์ดังแล้วเนี่ยเมื่อวานอะคลิปเดียวนี่ดังเลย
อาดิดาสใหม่มากตัวนี้ ใหม่กริบ
แต่คิดว่าไม่ใช่แนวพี่ทัศน์อะพี่ทัศน์ไม่น่าไม่น่าใส่แนวเนี้ย
ไม่น่าขาย
เออไม่น่าขาย อาดิดาส งานนี้ทัศน์ขอดูเฉย เออ
แชมเปี้ยนค่ะ โอ้โห บาร์ สวยจังตัวนี้
เชื่อป่ะพวกอย่างเงี้ยแบรนด์อย่างเงี้ยเขาเอาไปแยกขายตัวหนึ่งอะสองร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยได้เลยนะ
เพราะอะไร เพราะมือหนึ่งมันเป็นพันเลยนะใครเคยเดิน่ดูในช็อปบ้าง
ใช แค่ F มาอุ๊ยระวังมันเป็นเหล็กนะนี่ แค่ F มานะสามร้อยเก้าสิบ
แชมเปี้ยน
สามร้อยห้าสิบนะคะแชมเปี้ยนค่ะตัวนี้
อืม
อุ้ยแชมเปี้ยนป้ายห้อย
สวยมาก สวยมากตัวนี้
โอ้ย
ใหม่กริบ
น่ารักเนาะ
ใหม่มากอะ
เออ รีบ็อก เฮ้ย
มันมีผสมเหรอ
น่ารักว่ะ
มันเป็นผสมเหรอ
ทุกคนจีสติง
มันมันผสมเปล่าวะ
กี่ตัวสามตัวเอง น่ารักบลา
แชมเปี้ยนจ้าใหม่มากตัวนี้ กริบเลย
ซูเปอร์แมน
ไม่ใหม่จัง
เฮ้ยมันน่ารักมัน มันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันเซ็กซี่ขนาดนี้วะ โอ้โห Victoria's Secret โอ้ยพี่ทัศน์เอาจริงเหรอเนี่ย
อะไรวะ
เอาไว้พี่วิว
พี่ทัศน์
พี่ทัศน์ขายเหรอแนวเนี้ย
อย่าบอกนะว่าพี่ทัศน์ขายทุกอย่าง
เออ
ตัวนี้สวยมาก
พี่ทัศน์ขายทุกอย่างหรือเปล่า เอาดีๆ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน อะไรนี่
อืม ดูดิ
ไนกี้
ตัวนี้ก็น่ารัก
สี่พันห้าค่ะพี่พุษดี รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่ะส่งปลายทางนะคะ งานค่อนข้างน่ารักเลย
พี่ทัศน์
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้สิบเปอร์เซ็นต์พี่ทัศน์เอาหรือเปล่านี่ พี่ทัศน์หายไปเลย ไปคัดอะใครว่าคัดนี่ได้ราคาเลยนะนี่ไนกี้ตัวนี้ใหม่กริบเลย
โอ้ยตัวนี้สวยสีส้มอิฐ
อะไร อย่าบอกนะพี่เอไปใส่อีกแล้วเนี่ย
ใส่ให้ดูสักตัวดิ เออ นี่แหละ
พี่ทัศน์เอาอยากดูรีวิวยืนมีไหมครับ
ยืนยีนเปล่า
ยีนหรือเปล่าพี่
แชมเปี้ยนใหม่มาก
แชมเปี้ยน เดี๋ยวให้มุกยืนให้เลยนี่เดี๋ยวก่อน
หลับตาครับยังไงใครเห็นแล้วพี่เอ๊ลองดู
ฟิลลา พี่ทัศน์บอกเอาเอา
ขายได้สิ
พี่ทัศน์ขายด้วยใช่ปะไปแยกแบรนด์เนี่ยแบรนด์หลายตัวเลยแล้วก็เป็นบราแบบลูกไม้อ่ะน่ารักมากปกติเปิดสปอร์ตบาร์ไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะ
เนี่ยเซ็กซี่นะ เป็นลูกไม้อ่ะ
พี่ทัศน์ขายทุกอย่าง น่ารักมากเลยดู ไนกี้
ไนกี้
ไนกี้ โอ้ อันนี้มันไซส์ฉันเลยนี่ น่ารักนะ
ไนกี้อีกแล้ว
ตัวนี้ไม่มีแบรนด์แต่ใหม่มากดูดีเลย ตัวนี้แบบสีสดมากเวอร์
อย่างนี้น่ารักนะเนี่ย ไนกี้อีกแล้ว
Victoria's Secret เดี๋ยวใครนับจำนวนตัวให้ค่ะ ไม่ขายแต่ขี้เกียจไปสอยข้างบ้าน ว้าย เอาเป็นคอลเลกชันหรือเปล่าพี่ทัศน์ <laughs> ปกติสอยข้างบ้านเนี่ยช่วงนี้กลัวไง กลัวเขาจับได้
ข้างบ้านหายบ่อยหรือเปล่า
เปล่าไม่ ช่วงนี้ฝนตกข้างบ้านไม่ตาก <laughs>
หายแล้ว
ให้ราคาพิเศษไปเลยจริงๆ อันนี้พูดจริงๆนะ ราคาเดี๋ยวไปบอกหลังไมค์ สำหรับลูกค้าประจำแบบนี้ พี่เอไม่ได้เรียงเลยเหรอนี่
ยังหาอยู่เลย
ยังชมอยู่ยังชมอยู่
พี่เอ ยืนชมอยู่ฮะโอ้ยแบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย หน้าไนกี้สีชมพูอ้วนที่ขาอ้วนอ่ะ ฟิลล่าค่ะตัวนี้สวยมาก ฮัลโหลค่ะ จ้า จ้าคุณพี่มาเลย จ้าจ้าจ้ามาเลยจ้า
โอ้โหไนกี้ตัวนี้ใหม่มาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าพี่จ้า <laughs> จ้าสวัสดีค่ะ รีวิวยีนบางเมื่อวานปุ๊บนะมีแต่คนเข้ามาเอาเลย
อืม ตายไปอีก
ใช่ ไนกี้
รีวิวนานมาก
อืมลูกค้านึกว่าเราเลิกขายแล้วมั้งไม่เลิกขายนะคะ ยังขายอยู่
อืม
ฉันคิดว่าตัวนี้น่าอุ๊ย เนี่ยมันมันเป็นบราเกาะอกเหรอไงนี่น่ารักมาก
เมโยนไปไหนดี น่าจะเยอะนะ
เดี๋ยวแค่นับจำนวนตัวแล้วแค่แจ้งให้นะคะคุณพี่จ๋าใครสนใจสั่งมาได้เลย
ติด
เนี่ยเป็นแบบอุ๊ยโอ้โหมันจะไม่สวยได้ยังไงมันเป็น Victoria's Secret อ่าโอเคใครสนใจนะคะนี่สั่งได้เลยคุณพี่กระสอบเล็ก ลูกเล็กนะคะ สั่งได้เลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินสิบห้าเนาะสักสิบห้าได้อยู่นะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จำนวนตัวมันเยอะไม่ต้องกังวลเรื่องตรงนี้นะคะต้นทุนเฉลี่ยแค่ไม่กี่บาทอันนี้ไนกี้นะนี่
อืม
แคปหน้าจอมาเลยลูกเล็กนะคะ
จะเปิดอย่างอื่นต่อแล้ว
มันยัง เดี๋ยวจะเปิดอย่างอื่นต่อนะคะ
เวลามันไม่ทัน
เอาวางเลยอ่าสนใจสั่งได้เลยค่ะ
เวลามันไม่พอแล้ว